สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทั้งช่อง อิหยังลูก สบัดเอ่อมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องตอนเที่ยงบ่ายๆแล้วเนาะ เพราะว่า เพนตอนเช้ากับตอนเที่ยงเพนก็ได้ลงคลิป แนวทางฮานอยของพี่ประหัตแล้วก็ปู่สี่สิบลงไปแล้วเนาะคลิปแรกก็ลงแนวทางฮานอยของพี่ประหัตไปแล้ว เมื่อกี้เนาะเพิ่งลงแนวทางฮานอยของปู่สี่สิบไปค่ะ ส่วนคลิปนี้ เพนกับน้องคำแพงก็จะมาลงแนวทางฮานอย ของเซียนศรีสะเกษให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เซียนศรีสะเกษอาจจะยุ่งงานเนาะแล้วก็ไม่สบายด้วยเนาะก็ส่งมาให้ช้าหน่อยก็จะได้ลงคลิปช้าหน่อยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อย่าว่ากันเด้อเนาะ กะ ทุกคนก็มีธุระของไผของมันเนาะก็บ่ได้ว่าดอกค่ะก็ที่เพิ่นมีน้ำใจให้แนวทางมา ก็ดีใจก็ดีพอแห้งแล้วเนาะค่ะ จะให้ช้าจะให้ช้าหรือให้ เร็วก็ ดีเหมือนกันเนาะ ก็อย่าอย่าให้ เอฟ ซี เข้าใจ นำกันเนาะก็เลยอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะ จะช้าหรือเร็วท่านก็มีน้ำใจให้เราเหมือนเดิมเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี อดใจรอเนาะใจเย็นๆอย่าใจร้อนเนาะเพราะว่า หวยเฮาออก ตอน บ่ายๆค่ำๆเนาะบ่ายสามบ่ายสี่เนาะ ค่ะ เอฟ ซี คำแพงคือดื้อแท้ลูกหืม นี่เนาะ สองแม่ลูกอยู่เฮียนพี่ประหัดก็ไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ ไปตามเลข ลูกสาวปู่สามแปดให้ เอฟ ซี ทางช่องด้วยค่ะ เพราะว่ามื้ออื่น รัฐบาลไทยก็จะออกแล้วค่ะ ถ้าใครอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยก็เข้าไปดูเลยนะคะ เพราะว่า เพนลงให้ไปแล้วค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษเนาะเพนได้ลงให้ไปแล้ว มี สี่คู่เนาะบนสองคู่ล่างสองคู่เนาะค่ะ บนวิ่งเจ็ดล่างวิ่งแปดเนาะค่ะ กะบนก็มีเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเนาะส่วนล่างมีแปดหกแปดสี่เด้อค่ะ เอฟ ซี แนวทางรัฐบาลไทย ถ้าผู้ใดยังบ่เห็นเนาะเขาไปกดเลือกเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าเพ่น ลงไปให้แล้วเนาะสองสามวันหลังเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยของ เซียนศรีสะเกษเนาะถ้าผู้ใดอยากได้อยากได้เป็นเป็นแนวทางเนาะก็เข้าไปกดเลือกเบิ่งเด้อค่ะ ในคลิป หลังๆสองสามมื้อหลังเนาะเพิ่นได้ลงไปแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะมื้อนี้ตอนนี้เพิ่นก็จะมาวางแนวทางคำแพงมึงแหม เอฟ ซี เอ้ยแฮงดังแฮงต่อยแฮงดังแฮงมัก ยิ่งดังยิ่งทำนะ เธอน่ะ ดื้อมากเลยนะคำแพง ใส่กระโปรงไม่คือเลยนะเธอน่ะ เหมือนทอมเลยไม่มีผม <laughs> อ๋อเออ ไม่มีผม ผมอยู่ไหนผม ผมอยู่นั่นบ่เออ หูจื้อๆอยู่ไหนหู เนื้อตาอยู่ไหนตา ไหนตาทำโอ้ตาบ่นั่น ปากอยู่ไหนปาก เอาปากก่อนปาก อย่าเล่น เดี๋ยวพัดลมจะไฟจะช็อตหัว นี่ มาเบิ่งปากอยู่ไหน ปากน้อยๆเอ้า ปากน้อยๆคำแพงอยู่ใสเนาะค่ะ นี่เนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยของเซียนเซียนศรีสะเกษก็เข้าเนาะ โอ้ยเสียดายมากเลยวันวันก่อนนะเซียนเซียนศรีสะเกษให้สามเนาะ จับคู่ให้ที่เจ็ดสามสามเจ็ดมาออกเมื่อวานนี้ทั้งบนทั้งล่างเนาะนอยปกติเออนอยพิเศษเนาะค่ะ ส่วนนอยปกติก็ได้อยู่เนาะสี่หนึ่งเนาะค่ะล่างเนาะ ค่ะส่วนสี่สามก็ไปออกอยู่ที่นอย วี ไอ พี เนาะค่ะ สี่สาม กับผู้ใดเบิ่งคลิปเก่าๆก็อาจจะฮู้เนาะว่า แนวทางของเซียนศรีสะเกษเข้าดีเนาะ หลุดงวดเดียวเนาะ ให้มา สิบกว่างวดแล้วก็พลาดแค่งวดเดียวเนาะ เอฟ ซี เนาะ ก็ให้ แนวทางทุกตัว เอ้ยคำแพงคือหูแท้ บ่แม่นแนวลูกสิเล่นเด้นี่น่ะสิแม่เสียความเพิ่นเก่งนั่นสิเอาอันนี้มาเสียบใส่ปลั๊กไฟเด้ งึดหลายมาลงมาลงมาบ่เล่นเด้ ลูกสิตายแอะเด้ลูกบ่ย้านตายแอะบ่ อืมห้ามบ่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพ่นก็จะเอาขึ้นหน้าจอให้คือเก่าเด้อค่ะ เดี๋ยวเพ่นจะไปนั่งเว้าเนาะ อุ้ยเบิ่งหน้าแม่เบิ่งหน้าแม่คนขี้ร้าย คนขี้ฮ้ายแฮงเติมขี้ฮ้ายเนาะ มาให้เฮ็ดหน้าหยีใส่บ่น่ารักเลย อะทุจ้าแล้วทุจ้าปู่ทุจ้าปู่ให้ลูกให้หลานถูกหวย เฮงๆปังๆทุกวันเด้อเนาะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ปีนขึ้นเปาะขึ้นทุกอย่างเลย นั่นมาแล้ว บ่ยอมค่ะ เอฟ ซี เก่งคักนี่เนาะไปเดี๋ยวเพ่นภาพจะไปเบิ่งแนวทางฮานอยวันนี้กันเลยค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะเนาะ เมื่อกี้เพ่นก็ได้ถ่ายน้องคำแพงมาฝาก เอฟ ซี ฝากความดื้อ ถ่ายความดื้อของน้องคำแพงมาฝาก เอฟ ซี ดูเล่นเนาะ เพื่อคลายเครียดเพื่อบ่ซีเรียสกับการ เลือกตัวเล่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะสบายดีบ่ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะถ้าผู้ใดอยู่ทางใด อากาศเย็นแน่ก็ให้พากันรักษาสุขภาพเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ เอฟ ซี ใส่ถ้าหนาวก็ใส่เสื้อหนาๆเด้อเนาะ ค่ะเพ่นก็ฝาก เอฟ ซี ทางช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพนกับน้องคำแพงด้วยเด้อค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพนแล้วก็น้องคำแพงค่ะ นี่ค่ะก่อนจะไปดู แนวทางฮานอยของวันนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิง เดี๋ยวเพนจะมาเบิงตัวเก่าเมื่อวานนี้ให้ก่อนเนาะวันที่สิบสี่เนาะเซียนศรีสะเกษให้มาหนึ่งกับสี่เนาะ จับคู่ที่หนึ่งสองหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเก้าเนาะค่ะแล้วก็สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สามค่ะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้นอยพิเศษเราพลาดเนาะเสียดายมากเมื่อก่อนเซียนศรีสะเกษให้มาสามเนาะจับคู่ให้ที่สามเจ็ดเจ็ดสามเมื่อวานนี้มาออกนอยพิเศษสามเจ็ดเจ็ดสามกลับกันทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ เอฟ ซี เนาะ กะบ่เป็นหยังเนาะแต่ก็เข่าอยู่ค่ะ เอฟ ซี เข่า สี่หนึ่งเนาะ สี่หนึ่งเข้าสี่หนึ่งนอยปกติเนาะเพราะว่า ส่วนมาก เซียนศรีสะเกษท่านจะให้เน้นที่นอยพิเศษแล้วก็นอยวีเอ่อนอยปกติเนาะ นอย วี ไอ พี เล่นก็เล่นได้ค่ะแต่แต่เล่นน้อยๆเพราะเพราะส่วนมากมันจะเข้านอย วี ไอ พี แล้วก็เอ่อนอยปกติแล้วก็นอยพิเศษเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้เข้าสี่หนึ่งนอยปกติเนาะตรงๆเลยค่ะ เอฟ ซี แล้วก็สี่สามก็ไปเข้านอย วี ไอ พี เนาะค่ะ เข้าสี่สามนอย วี ไอ พี บนเนาะ สี่หนึ่งนอยปกติล่างค่ะ ถ้าใครรูดก็ถ้าใครรูดเล่นก็จะได้สี่เก้าทั้งสี่เก้าล่างของนอย วี ไอ พี ด้วยเนาะ ค่ะบ่เป็นหยังค่ะมื้อนี้มาเบิ่งกันมื้อนี้เลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะมื้อนี้ค่ะเพ่นก็ขอขอบคุณ เซียนศรีสะเกษเด้อค่ะที่ให้แนวทางฮานอยมาเนาะค่ะ ให้แนวทางดีๆมาให้มาฝากมาต้อน เอฟ ซี เนาะให้ เอฟ ซี ได้มีเงินค่าปลาทูมีค่ากับข้าวเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะมาเบิ่งมื้อนี้กันเลยค่ะ เอฟ ซี คำแพงเห็นหยังละลูก คำแพงดื้อสะของค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวแบม ค่ะค่ะนี่ค่ะมาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันเลยค่ะวันที่สิบห้าค่ะ อีหยังล่ะลูกยังมากบ่ แค่เอ๋ อืมนี่ ใส่นี่สวย ค่ะ ฮะ สวยไหมถาม เอฟ ซี หน่อยสวยไหมคะ นี่น่ารักจังเลย คำแพงน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เซียนศรีสะเกษให้มาวิ่งลูดสองกับสี่เนาะค่ะจับคู่สามตัวได้สามสองห้าสามสี่หนึ่งโอ้ขอโทษค่ะสามสี่หกค่ะแล้วก็สอง ห้าห้าสองสองเจ็ดเจ็ด เอาลูกเอานี่อืม คำแพง เฮ็ดงานกะ อ่ะประมาณนี้ล่ะลงไปเล่นข้างล่างเด้อ บ่ลง บ่ลงก็มาดูแนวทางกันต่อเลย เอฟ ซี ไปแล้วไปไปไปมันจะได้ทำงานสะดวก นี่เนาะ ค่ะไปแล้วคนขี้ดื้อค่ะ เอฟ ซี จับคู่สองตัวก็ได้สองห้าห้าสองสองเจ็ด เนาะ ส่วน สี่ก็มีจับคู่สองตัว สี่หกสี่สองแล้วก็สี่เก้าเนาะค่ะ เอฟ ซี ตามนี้เด้อค่ะของมือนี้ของวันที่สิบห้าเน้นไปที่สองนอยคือเก่าเนาะคือนอย พิเศษแล้วก็นอยปกติเด้อค่ะส่วนมากเซียน ศรีสะเกษท่านจะให้เน้นที่แค่สองนอยเนาะค่ะดูดูคำแพงเดิน มันคำแพงยางยางเป็นเหรียญนั่นแล้วค่ะ นี่เนาะ นี่ค่ะเพ่นจะทวนขึ้นให้อีกเทื่อนึงเด้อค่ะ เอฟ ซี กา วันที่สิบห้าเซียนศรีสะเกษท่านให้มาเน้นแค่สองนอยคือนอยพิเศษแล้วก็นอยปกติเนาะวิ่งลูดสองกับสี่เนาะ จับคู่สามตัวให้สามสองห้าสามสี่หกเนาะ ส่วนจับคู่สองตัวก็ให้สองห้าห้าสองแล้วก็สองเจ็ดเนาะ ส่วนสี่ก็จับคู่มีสี่หกสี่สองสี่เก้าเนาะทุกวันจะมีหกคู่นะคะเลขสองตัว ส่วนสามตัวก็จะมีสองคู่เนาะ นี่ค่ะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาเอาเนาะเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวที่ให้ลงไปเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะสุดท้ายเพ่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพ่นทุกวันแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ค่ะ ก็ฝากช่องน้อยๆเด้อค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะตามนี้เนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องปังๆอีกเด้อเนาะค่ะให้ ถูกหลายๆหมานหลายๆเนาะมืออื่น อย่าเริ่มมืออื่นเป็นมือหวยใหญ่เนาะจะมีผู้ใดเนาะจะมีโชคใหญ่เนาะขอขอให้ เอฟ ซี อยู่ในช่องนี้ถูก ลอตเตอรี่จากคนเด้อเนาะ นี่เนาะพี่ประหัสมา กับแม่หรือเจ๊แดงเนาะเพราะว่าลงคลิป ไปแล้วครั้งหนึ่งแม่บอกว่าฝันดีมากท่านบอกแค่สองคู่ค่ะ เอฟ ซี เอาไปเลยค่ะสามหกสามกับหก หกสามหกสี่เนาะส่วนเลขสามตัวหกหกสี่เด้อค่ะ เอฟ ซี เอาไปไปเอาไปพิจารณาเอาเนาะ ค่ะ ค่ะคลิปนี้เพื่อนก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องสุขภาพแข็งแรง